Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดสุดขีดนะครับ ทีมงานพาไปเอามิมครับผม ผึ้งหลวงผึ้งหลวง นี่ครับ กับบรรยากาศ ช่วงบ่ายๆครับผม
เร็วเร็วเร็ว
กำลังไปกำลังไป
โอ้ ไงเลยจาน ทำไงเลย ทำไง
เดี๋ยว กล้องยังไม่เห็น ก็อยู่สูงแท้
เปล่า
คุณครับ
เป็นวาเลย
เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่ง
บันไดอ่ะผาดหุ่นเลยผาดหุ่นเที่ยวไหม
โอ้นี่
นี่แหละความหมายเขาเรียกว่า
เราต้องมีดเลาะเลย
ครับ
มีดเลาะเงาเลย ตั้งข้างล่างอ่ะเอาเตามาตั้งข้างล่างสมควร
มันน่าจะนานแล้วนะดูน้ำหวานมันซึมเข้า
นี่ครับ
ต้นตะไคร้
เขาต้องตั้งข้างล่างอ่ะ เอาเตามาตั้งข้างล่าง
หานี่มันก่อน
ดูแท้งแหละแท้งมันก็2 เมตรกว่าแล้ว
แทง2 เมตรประมาณ3 เมตรอ่ะ
เกือบ4 เมตรเลย
นี่ครับ ปาดทางบักไงเลยตัวนี้
ใหญ่จริงใหญ่จริง
ป่าไผ่ครับนี่ครับ เห็นดำๆนี่แมนเลยเนี่ย
ไอ้เตาอันนึง แล้วก็บันได
นี่ครับ
อยู่ที่บันไดยาวพี่มีไหมฟาดเลยบันไดยาวไม่ต้องล็อกอะไรเลยบันไดฟาดเลยตั้งเตาสูงกว่าบันไดฟาดเลยพอเราขอเตาใช่ไหม
ต้อง จากกอครับผม
ขอก่อน
ขอเตาเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ครับ
เดี๋ยวค่อยคุย
น่าจะ3 เมตรครับ
วันที่นะค่อยคุยห้าไม้ด้วยนะ
ระดับ นี่ครับ
เห็นไหม
กับแก๊งครับ3 ตัว 4 ตัว มันจะมาทำไม
นักล่านักล่า
นี่ครับ
ขั้นยาน ออกเดินป่าแต่ละทีนะ
ธงอยู่ป่าครับผม
นี้ได้
ออกเดินป่า นายพรานใช่ไหม นี่ครับดูครับพี่หนุ่มครับ
นักล่านักล่า
อันนี้เสื้อไม่ใส่ครับกับพานโอมครับพานโอมขนมต้มครับ
นี่นะครับเป็นไง
ครับ
MASTER NON คนเดินป่า
มัตตนนท์ฝากช่อง MASTER NON ด้วยครับ พี่หนุ่มมอง สายตาดีไหม มันมีหัวน้ำหวานไหม
นี่
นี่
ดูต้นไม้ดิมันซึมเข้าไปจนต้นไม้เปลี่ยนสีนะเห็นป่ะ
ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
ต้องเดินฝั่งนี้พี่
แต่ว่าไม่เห็นอ๋อเห็นอยู่
ตาไม่ดีว่ะ ฝั่งนี้
MASTER NON นะ MASTER NON
หาป้องขึ้นทั้งใดบ้าง
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไปตัดหญ้ามันอยู่ลำต้นมันด้วยสิปัญหา
คือว่าต้องบันได
บันไดจะถึงเด้อ
มันซูมไม่ได้วะ
ซูมได้ก็ ชี้หน้าจอเข้า ซูมแต่มันไม่ค่อยชัด
มันแตก
เดี๋ยวเวลาเราหาวิธีเอาเสร็จแล้วค่อยถ่ายให้ท่านผู้ชมฟัง ท่านผู้ชมเบิ่ง ว่า
อย่าลืมนะครับสักการะด้วย
โอ้มี
ตั้งขันหาให้ผมด้วย หาขันหามาเลย อันนี้เขาเอาไอเรือเอาขันหามาเมื่อวันบ่ได้หรอก
ขึ้นเป็นองค์ ไป
อันตราย
เอาเก็บภาพได้แค่นี้ก่อน
เดี๋ยวฝาก ติดตาม ตอนต่อไปครับ
เตรียมอุปกรณ์ครับ
เดี๋ยวหาอุปกรณ์นี่ครับ ไม่เห็นบันไดครับผม ตัดไม่เห็นบันไดซะก่อน เตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ เอาไม้หนีได้บ่
เออ
บ่หักบ่
เอาหัวเนี่ยเออเอาหนาๆเนี่ยเนี่ยเอาแค่เนี่ยบ่นั่นเอาความยาวประมาณซ้ำกันตัดนี่ตัดเครื่องมึงที่ละเอาซ้ำนี่ได้ตัดเครื่องอันนี้พอดี เนี่ยตัดเครื่อง
เอา ถือไว้
ตัดรถปะ
นี่ตัดเครื่องพอดีตัวนี้
ตัดเครื่องเลยเออตัดเครื่องตัดเครื่อง
นี่มีโต้แต่ว่า
แล้วแต่มัก บ่เฟื่อกว่าเลื่อยหัวมีดเร็วกว่าวะ
เดี๋ยวมีก่อน
เนี่ยได้เลย
นี่แหละอันนี้ที่ไปเอาตรงนู้นนะ
อันไหน ถังเนี่ยเหรอ
นู้นตรงใช่
เออจะกะจะทำถังนี้ ถึงไหมอ่ะไม่ถึงนะเนี่ยสั้นไป
สั้นไปอีกเหรอเราต้องขึ้นไปอยู่ดีเนี่ย
ผมกะจะลมก่อนพลาดไงตอนพลาดเราจะไม่โดนก่อนเหรอ
อ๋อ
เราต้องได้พี่ได้ไม่ถ้าไม่งั้นไม่ต้องเอาเหล็กเลยเอาแค่เนี้ยถ้าจะขึ้นไปเลยอะ
อย่าปากสิ
ขึ้นไปเลยพอให้พลาดได้ก็พอแล้ว
ถ้าขึ้นไปเลยก็ไม่ต้องต่อเนาะหนักเปล่าๆ
ไม่ต้องต่อไม่ต้องต่อหนัก ขึ้นไปเลยเดี๋ยวผมทำเอง
แน่นอน
มาฝั่งนี้ดิ แข้ง
เอาขึ้นมาอีกพี่เอาขึ้นมาอีก
เอาสูงก็ได้
อันแรกช็อตแรกเอาขึ้นมาสูงเลยเออประมาณเนี้ย
เนาะ
เออไอที่9ได้เลยอ่ะขึ้นมาอีกก็ได้ ขึ้นมาอีกนิดนึงพี่
จะได้ไม่เปลือง
ใช่ เอาเฉพาะคนมันนะนนเอาคนนะเออ ช็อตแรกเออนั่นแหละ เออ
เฮ้ย
เข้ากล้องแล้ว
น่าจะได้อยู่
หมุนอ้อมแม่ฟันแม่ฟันฟันบักบักบักหักเอาไหมเออ
ถ้าไม่รีบนี่เอาตะปูเกลียวยิงนะฮะ
อะไรนะ
ตะปูเกลียว
เฮ้ยเฮ้ยฟันอ้อมที่ยังจีกเห็นไหมฟันอ้อมอ่ะ เอาไปยังเอาไปยังเราเอาไป
ถ้าเป็นตะปูเกลียวยิงเข้าไป
เอาต้นผีแมวเอาพวกลำน้ำก่อนเอาลำน้ำก่อนเอาพวกนั้นไปก่อน
มันจะไม่
คือเอาโคตรต้นไปก่อนมันยังหนาเออ บ่เอาเอาเอานั่นนะ
นี่ได้อยู่
บ่ได้บ่ได้บางคนเอาดีๆก่อนเอาดีๆไปตีก่อนเออตัดมันออก
ฟันถ่ายกับฟัน นี่
ข้างหลังนะครับอนาคตจะทำพอโควิดหายก่อนเศรษฐกิจเริ่ม อยู่ตัวแล้วค่อยทำนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีแผนการเยอะแยะครับตอนนี้
ไอ้เหี้ยใช่
เออ มี
เอามาอย่าง
ใช้ถ่านเลยดีกว่าแล้วก็เอาไอ้ยาสูบบุหรี่โรย ให้มันเป็นควันเลยเนี่ย
มันก็เหมือนไว้ตัว
ยังหมดกูขึ้นไปกูยังฉีใส่โรยกูยังฉีจอ เข้าใจปะเนี่ย มึงเห็นไหมบอกกับปุกนึงเนี่ย
ทำอุปกรณ์ไว้ปีนขึ้นหาลูกสาวชาวบ้านใช่ไหม สาวอ่ะเอาทานไป แต่ทานมันเป็นที่ทานนี่แหละทานเป็นก้อนดีเออก้อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขอให้ใส่ให้มัน
แตกเหรอ
ไปอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ ตัวไหนแตกเท่าไหร่ ไม่เป็นไรเราเอา เออนั่นหาเสียบ มามัด
มันไม่ตรงกว้างไงแรกๆที่นี้
เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับบันได จากเมตรครับสร้าง
6 เมตรกว่าครับ
6 เมตรเลยเหรอครับ
โอ้
โอ้สบ
มา4 เมตรเอง
ฮะ
4 เมตร
บันไดเนี่ย6 เมตร
ใช่เหรอพี่
ใช่กระซื้อมาเนาะไม่ไผ่เนี่ย
ซื้ อมา
ไม่ใช่
พอดีครับ
ใช่
น่าจะพอดีครับแปลว่าไอ้นั้นไม่ใช่3 เมตรแล้วน่าจะ5 เมตรอะ
ไม่อันนี้น่าจะยาวกว่า นะ
โมแมนห้างพึงอะ
บันไดเรายาวกว่า
อันนี้
น่าจะประมาณ5 เมตร
อันใดยาวกว่านี่เลยครับ อ๋อ แบกไปครับ กี่เมตรนะ8 เมตร วันนี้บันไดก็เรียบร้อยแล้วครับ เดินทางเขาสู้เป้าหมายครับผมมาเนี่ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไว้ไกลเดี๋ยว จังเบิงนะครับเด้อ
พันห้าก็ต้องใส่ห้าดิ
5เหรอพี่
ใช่
ทำพิธีก่อนครับ ดอกไม้ก็ไอ้หาคู่ ทูบ อุ้ย ปัดออกเด้อผมเด้อ ไฟดิ มา
ยังหรอก
เอานี่ให้มันลอง
ไปเลย
นี่เอานี้ให้มันลอง
เออเดี๋ยวนะเออถ้ามันเชื่อมันเชื่อเลย ไม่หมดแล้ว
อ่ะ
โอ้ยหุ่นอีก
อันนี้จะเป็นการ บริกรรมคาถาขอเลขงวดนี้นะครับ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
นี่ผมเขาเป็นมันเป็นมัน
นี่ทำไมต้องไม่สามจบสามเลยนะครับ มันมีร้านมาขอจะไปอยู่ไปกินที่ว่าเพิ่งให้ร้านขอได้ครับเด้ออันยังเกิดยังร้านขอเข้ามาก่อนก่อนร้านจะอยากได้ไปอยู่ไปกินสู้ลูกสู้เมียกินนะครับเนาะเพราะว่ากันเนาะถ้าคนหาอยู่หากินขอให้ท่านไปได้ดีมีการยังไงครับเด้อสาธุ
เอาบันไดขึ้น
ทอด
ไปพี่เอาขึ้น
มันต้องตัด
ผมว่าแล้วเอาสอดเข้าไปช่องนี้เราพาดขึ้นไปเลย เนี่ย
ฟังนี่ฟังไหนฟังคุณ
ฟังนี่นะกูจะเอาฟังนี่
นี่ต้องทอดตรงนี้
มา ไปยกมาไปกัน
บันไดขึ้นครับบันนี้
ต้องไปทางนี้
เดี๋ยวเอาเข้าไปก่อนเอาสอดที่นู่น
ยาวเกิน ไม่สุดหรอก
ไปสุดสุดสุด เชื่ออะไรสุด มา ไปสุด
โอ้อุปกรณ์เราเฮ้ยดีแต่ว่า เฮ้ยห่างก่อนเด้อ <laughs>
ติดแล้ววะ
เหยียงขึ้นไปพี่ เหยียงขึ้นไป
หลุดไปแล้วเนี่ยคอนั้นหลุดไปแล้วเนี่ย
ดันขึ้นเลยดันขึ้น ไม่เป็นไรพี่
เอาขึ้นต้นนี้